เป็นคนชอบเล่นการพนัน
เป็นคนชอบเล่นการพนัน
เสียการพนันมากมาย
เสียการพนันมากมาย
มีเมียชื่อนางต้อยติ่ง
มีเมียชื่อนางต้อยติ่ง
ชอบทำงาน
ชอบทำงาน
ทำตู้ทำเตียงไม้
ทำตู้ทำเตียงไม้
วันไหนนายต้อยเสียการพนัน
วันไหนนายต้อยเสียการพนัน
เป็นหนี้เป็นสินมากมาย
เป็นหนี้เป็นสินมากมาย
ก็จะกลับมาหาเรื่องกับนางต้อยติ่ง
ก็จะกลับมาหาเรื่องนางต้อยติ่ง
นางต้อยติ่งจึงหนีออกจากบ้าน
นางต้อยติ่งจึงหนีออกจากบ้าน
เพราะทนไม่ไหวกับการกระทำของนายต้อย
เพราะทนไม่ไหวกับการกระทำของนายต้อย
นายต้อยไม่สำนึกผิด
นายต้อยไม่สำนึกผิด
เล่นการพนันจนบ้านแตกสาแหรกขาด
เล่นการพนันจนบ้านแตกสาแหรกขาด
นี่แหละหน้าคนติดการพนัน
นี่แหละหน้าคนติดการพนัน
เขาเรียกว่าผีพนันเข้าสิง
เขาเรียกว่าผีพนันเข้าสิง
โปรดฟังเอาไว้และอย่าทำตาม
โปรดฟังเอาไว้และอย่าทำตาม
มิฉะนั้นจะสูญเสีย
มิฉะนั้นจะสูญเสีย
เสียหาย
เสียหาย
ทั้งคนรักก็จากไป
ทั้งคนรักและก็จากไป
เอาแค่นี้ก่อนแล้วนะ
เอาแค่นี้ก่อนแล้วนะ
โอกาสหน้าพบกันใหม่
โอกาสหน้าพบกันใหม่
บายบาย
บายบาย
<laughs>